นะ สบายดีเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
เออจ้าสำบายดีจ้าพี่น้อง
เฮ็ดอีกแล้วจ้าเฮ็ดอีกแล้วเข้าครัวอีกแล้ว
ถือเอามามาไป
ใช้ผักกอก
อ่ะ
กินสม
สดเจ้า
เออลืม อืมเอามากอกกันนะเนาะมาเนาะเอาเจ้าเด้อเฮ็ดเด้อมันจังแซ่บเด้อ
เราจะพาปิดเด้อเขาไม่หน่อยละพาปิดเด้อ
ตู้เย็นอยู่ตู้เย็น สบายดีจ้า มากินตำซั่วตำมั่วตำไปทั่วแล้วก็ไม่เข้าท่าเด้อพี่น้อง
หันก่อน คลิปหน้าจะไป
ตำข้าวปุ้นก็พี่น้องเอ้ย
โดนบักขี้ดื้อ มาขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อเฮ้ยเฮ้ย
เป็นเมื่อเฮือนหญ้าเนาะครับนี่
โอ้ยังโทรมาอีกอยู่
ลึกเนาะ
เอาทำนี่แหละเห็ดคลิปเด้อ
ยันลงเมียเนาะ
โคตรแหละ มีมือนี้มันเป็นอะไรว่ามันห่างเมียมโทรหาเมีย
<laughs> คือว่าหักกระดอนะเว้ย
เออมันแพงได้
โดให้เบิ่งมะม่วง
แพงเมียกระดอกระเดียได้เดี๋ยวนี้ได้
ให้เบิ่งมะม่วงแม่เพิ่นดก
อืมดีใจแฮง
เออเพิ่นมันสิเอามาบ่ม่วงฮะ
บุรีกินสมแล้วเพิ่นว่าทำโปรมือโปรตีนนี่คือโปรตีนเพิ่นว่า
เออมันสิเอามาอยู่ว่าอะไร
บอกเขาบอกให้ปิดยังน้อยโพดผิดหน้าจะเอาเขาว่า
อ๋อ
ถ้าปิด
สบายดีพี่น้อง
จะไปมักเล่นก็ได้บ่คน โอ้ย เนาะ มูลก็เล่เนาะ
จะซื้อเครื่องกิโลบ่
เออ มันสิบ่หมด
เออพอแล้วเครื่องกิโลแหละ
เออมันสิบ่หมด
ใส่น้อบ่วง โอ้ยฉันมาดึงออกยาก เออใส่แล้ว อ่ะเด้อผักสลัดเจ้าออกมาพร้อมเลยเด้อ เออ ผักสลัดสลิดน้ำมันนั่น
อุ้ยไรเนาะ
แซ่เลย
เอาในได้เนาะคลิปเนี่ย
ฮะ
คลิปนี้ที่บอกในได้นี่
อ้าวกินกินหมักม่วงให้เปล่าได้ไร
กินมะม่วงเขาก็ว่าเรื่องจะเอาหัวนี่
ถามตลอดมันถามอนพี่น้องสิลงคลิปจังเรื่อง
อ่ะ ถามตลอด
เบ้าในไรฮึหัวขอนเบ้าในไรฮึ
ตั้งเอาน้อยหนึ่งพอเนาะ
เป็นตะเพชรเนาะ
เล็กก็ละ
ล่างเบิดอันนั้นเลย
ล่างไว้เลยเนาะ
ล่างเบิดเหงาเลย
อันใดมันขี้ไล่ก็สิทิ้งออกให้ เป็ดให้ไก่มันกิน มันหมักไปได้
ล่างอยู่พุ่นเลย มันเกะกะอยู่นี่
อืม
มักนาวนี่ก็น้ำปู้สุขะดีดอก
น้ำลายบ่
ปลาแดก ผสมเด้อพี่น้องผสม ผสม เข้มใช่เลยเนาะโอ้ย โยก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 
เปลี่ยนเสือก็ท้องขีดนะเสือตัวนี้
เปลี่ยนเสื้ออะไรได้พี่น้องเอ้ยสองขีดแล้วเป็นว่า
เออมอนเราสะอาดสะอาดเนาะบ่คือเฮาเนาะอ้นเนาะ
โอ้ยเขาก็ลืมแหละโอ้ยลืมใส่ใส่เอาใส่ก่อน ลืมใส่
มดมือเฮาเนาะอ้นเนาะ
ตำจนสีแล้วแล้วใส่น้ำลัง
ใส่หยังเดี๋ยวนี้
พากันเปื้อน ลืมลืม มันคล้องไว้ในคอตลอดใครแน่บ่ลืม
ล้างผักล้างนี่แล้วแล้วก็แกงหน่อไม้กินต่อมีแต่แนวกินแนวอย่างกินแล้วแล้วไปนอนไปนอนมันก่อนเนาะ
ไว้ แนวมาได้
ไล่กันเมื่อได้กินแล้วเลย
อืมแซ่บนะ
แต่บ่
แซ่บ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 
โอ้ยรั่วอยู่เลยเนี่ย
สุดยอด
ความอยากเนาะ
ปุ่น
คลิปนี้ว่าพื้นหันครัว อ้าวสิได้ได้สะว่าพื้นหันครัวแล้วก็เว่าเรื่องกันแม่มอนนี่สิเอาผัว
เออแม่นเลยเนาะ
เว้ยสะ
หำผัวก็ยังบ่ได้ยังเนาะ
อืมหันครัวจะเป็นยัง
หำผัวก็ยังบ่ได้ยังว่ะเขาไปตาแซ่บเลยเนาะ
แซ่บเลย จุ่มไปเท่าน้อยเด้อเท่าวันเด้อ
อืม
จะพาขอเว้าก่อนได้
เออ
เขาก็เลยลามนะเมียเจ้าได้
มาให้ก่อนแม่
อืมให้เมียเจ้าเด้อ
กินเด้อโอ้ย วางเลยเนาะ เป็นอะไรเออ เอา ใส่นี่เนาะ
แซ่บแซ่บ กระตุกเด้
ผ้าตุกใส่อยู่บ่ ผ้าถาดเอาบ่
ประเดี๋ยวอีกบ่เพราะยังเจ้ากินเค็มนะ ว่าอยากกินจางจัง ก็ผสมปลาแดกแม่บุญล้ำกับกระปูใส่กันเลย สวดยอด
ไปล่างให้แล้วเรียบร้อยหมดได้เห็ดแล้วก็ไปล่าง
กูจะใส่หัวขอคลิปนี้เว่าเรื่องหำภูเขาของใหญ่วันเด้อพี่น้องกับเรื่องกับแม่มอนสิไปสิเอาผัว
อย่าไปใส่สื่อแล้วไหนเนาะอะไร
เย้ากูจะบอกว่าใส่ได้ก็ใส่ไปถามชูกูบอกบอก กูว่านั่นแล้วกูเว่าพื้นหัวมึงเนี่ยเว่าพื้นกูแหน่
กูจะเห็ดไปแล้วนะไหม ว่าเรื่องใครบางคนว่าสิเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ ไปไปบัดนี้
เราเรื่องใครบางคนป้าหำบ่
อืม โอเคโอเคเอาปามามาพี่น้องมา
มามา
โอ้
สบายดีพี่น้อง
อลังการนี่
ตำข้าวปุ้นมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ
แซ่บเลยเนาะมันสวงอยากนอนอีแล้วกินแกงหน่อไม้ต่อแล้วก็ไปนอนไปนอนมันนะ พักก่อน
มาบ่
อืมเอามือเด้อพี่น้องเด้อมันมันแซ่บหลาย อืมอ่อนตำแซ่บนะ คือเขาไปซื้อในห้างเขาเนาะ มาหาสิบพันมันก็ไปซื้อ ดูดิเนาะ สามสิบพันแองเดียว แซ่บเด้อพี่น้องเนาะเห็ดเอง นุ่งอยู่ที่มันจะบ่ฮ้อน มาแล้วเขาเบื่อน่ะ จะลองสิตำให้
แหมบ่
อืม
บางคนที่อยู่ในใจแม่มอน อยู่ในใจ
เราอยากบ่ คอยมาเรื่องก่อน
เราอยากไข่มดแดงแล้วก็อยากเราเห็นเขาซื้อไข่มดแดงแล้วอยากอยากไข่มดแดงได้มันถักมากเลย
มาอยู่ลาวด้วยกันอยาก
แล้ว เราอยากของหวานนี่แหละ
อยู่ลาวมีแต่ไข่มดแดงเนาะ หลายโพด
เอออยู่
มันบ่แพงคืออยู่ไทย
อยู่ทางพุ่นพะโลหนึ่งหกเจ็ดร้อย
ห่างเออหกเจ็ดร้อยบาทอะไรได้ ลาวเขาบัตรสิบพันเก็บ
แพงอีหลีดอเนาะ
อืมเพิ่ง มีแห้งเลย ช่วงอยากนอนแหละ
บ่ได้กินดอกข่อยแพงปานนั้น
อืมบุกินกระยาแล้วเนาะ
บ้านเฮาสามร้อยไป
มันจะไปกับบักกะหลาย มันสดอีกบ้านเฮาเนาะ มาเพื่อจะไปหอกกรุงเทพ
เออทางมาได้กินโลกของเฮาบ้านเฮา
อืม ทางมากับเขามาขายเฮารถมันก็ซื้อรถ
อืม
คือไม่เออหมอนสวงไหมเนี่ย
จะแซ่บแต่ฉันจะกิน
แซ่บ
ใช่บ่ได้เอาถ่วงเอายังมาบ่เนี่ย
มือได้
มือยุบเลยบ่เนี่ย
มือยุบได้จากแซ่บได้
อืมเบิ่งชิมเบิ่งแต่สิเผ็ดด้วย
มันจากนัว บ่บ่เผ็ด ธรรมดา
อืม
น่ะ
อืม เนาะ
กินขักเลย
กินบ่แซ่บ
กินไปแต่แซ่บได้นางอดมันกินเนียงก็กินไปแต่แซ่บ
อืม ยังว่าอยู่
ไปแต่เบิ่งได้เบิ่งคลิปเพิ่นได้
อ้าวจะไปกินพอบ่แซ่บจะไป
คอยกินมัน
บางอย่างก็บ่แซ่บนะ
บางอย่างก็บ่แซ่บ
กินกระเจ็บกระเจ็บไปจะเว้า
นอกจากว่าหิวอีหลีแล้วกินม่วยๆมื้อมื้อคลิปนั่นแหละข่อยกินแซ่บจนข่อยไปพะลานนะ เอฟ ซี เมนมาแม่มอนหิวข้าวกินเป็นตาแซ่บแต่กินข้าวหลายดีเขาอะ
อืม
เมนมา หิวข้าวแล้วมื้อไปพะลานกินข้าวป้าม่วยใส่ม่วยใส่ เฮ็ดซีนนั่นจ้ำซอยจ้ำเด้
อืมจูเส้นเมื่อบ่
ซื้อซีนเมื่อซื้อซีนเมื่อเจ็ดแสนมื้อนะ
มาตัว
จะซื้อเมื่อเพียงกระกระโดด
เออ ซื้อเมื่อไหร่
เจ็ดแสนเอาแบ่งไปให้แม่เฒ่าแน่ ก็ซื้อมากินเหอะ
สิให้น้องกิน
แต่แท้ก็ราคาเท่าเดียวอยู่พะลานก็ราคาแสนซาวคือกันสินะบัดนี้บ่ต้องซื้อแล้วไปไปซื้ออยู่พุ่น
อืม แหงงาม สดอีกซ้ำอยู่พุ่นกัน
อืม ไปซื้ออยู่พุ่นสินะ
อืม
บัดนี้บ่ซื้อไปแต่พี่แล้ว
มันสีดำเหรอ
คันซื้อนะซื้อแต่ผักเพราะว่าผักอยู่พุ่นมันแพงอยู่พะลานนะ
แพงบ่
อืมผักพะลานแพงนะ
มันเขาไม่ได้ปลูกบ่ มันบ้านนอกฮะ ยังไปตามแบบ
ผักพะลานแพง
เออนะ
ปลูกเนาะ
คนปลูกผักมาแม่แต้วนะ
อืม
มันแพง
ลูกเขาไปทำงานเมื่อต้น
อืม
บ้านนอกบ้านนา เขาไปทำงานเมื่อเลยพอเพิ่น
มาวันเราบอกสิซื้อแต่ผักมาเราบอก
อืม
อืมคันไปขนาด ผักเสริมผักเสมผักสลอกสลัดผักบัวผักหยังซื้อไปแต่พี่โลด
ยังบ่แพง
อืมก็บ่แพง
แสดงว่าแซ่บแพงนั่นนี่ หุงใส่หุงใส่แบบนี้
กินแบบไม่ลงกินไม่ลงก็กินได้นี่ละมักห่อได้นี่ละ เรากินแล้วห่อไม่ลงเลยเห็ด เงาเลยคอยมาพี่สองมือเลย มีแต่ไปเล่นเพิ่น
เราอยู่ เราอยู่คนเดียวหรอบ่
อยู่กับลูกแหละ มีผู้พากินหันกินนี่เห็ด
มันก็บ่ม่วนเฒ่านะเนาะ
อันนี้เออมวนมี
เจ้ากับพาเรามาหลินพี่แหละ
หมูลมหมูหยัง
หาหมู่หาคู่ให้แน่
มื้อหน้าก็สิพาเรามาเล่นพี่
เออชวนเรามาเล่นกินสมกินแซวเนาะ
อืม พามาเล่นสอนเรามาสิ
กินตำกินหยัง
อืมพาเรามาสิ
แซ่บหลายนางอ้นกินไปแต่แซ่บเลยเนาะ
ผัวเราตายเราก็ขึ้นหอดผัวแล้วเหรอ
เราเงาเราบุญผู้เว้า
อืม
เฒ่าแล้วก็นั่นแหละคนเฮาบ่ได้ตีผู้ใดแล้วเนาะ
ไปหอดผัวแล้ว ผัวพาเห็ดพาหา
อืม
หมดบุญผัวแล้วก็ยังแต่ลูกก็ทำลูกนั่นแหละ
นั่งอยู่บ่ล่ะบ่
แล้วก็เห็ดข้าวปุ้นเห็ดอันนั้นได้ห่อข้าวต้มได้ส่งขายให้
บ่
ลูกสาวไปขายให้
เอออ่ะลาไปก็เด้อคลิปพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า
บาย